คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งกลุ่มที่มีปัญหาก็คือกลุ่มผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะคะอย่างอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาซึ่งต้องปิดไปตามคำสั่งของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ทางผู้ที่อยู่ในชุมชนที่อ่าวปันหยีซึ่งซึ่งประกอบที่เกาะปันหยีนะคะซึ่งประกอบกิจการท่องเที่ยวกันไม่ต่ำกว่า สามร้อยห้าสิบ ครัวเรือนประสบปัญหาขาดรายได้มาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เดือนแล้วนะคะและพยายามที่จะสะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ติดตามรายงานจากคุณวิลาสินีสุภรสค่ะ
เกาะปัญญีหมู่บ้านกลางทะเลในจังหวัดพังงา มีประชากรมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน กว่าร้อยละ แปดสิบ ของประชากรประกอบอาชีพเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวปิดสนิทตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก อุทยานแห่งชาติประกาศปิดทั่วประเทศ
แต่หลังอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาประกาศปิดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่นี่ไม่มีนักท่องเที่ยวมานานกว่าหนึ่งเดือน รายได้ของชาวบ้านส่วนใหญ่กลายเป็นศูนย์
จากที่ปิดเกาะเนี่ยก็คือแน่นอนว่าไม่มีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาตรงนี้แล้วก็ ทุกอาชีพก็คือต้องหยุดหมดรายได้ก็ไม่มีจะเข้ามาตรงนี้ค่ะ ก็คือไม่ไม่มีเลยมาประมาณเกือบจะสองเดือนแล้วตั้งแต่ที่ทางการเขาประกาศปิดเกาะ
เงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาลกลายเป็นความหวังว่าจะเข้ามาช่วยบรรเทาความเดือดร้อน แต่หลายคนต้องผิดหวัง กวีการบอกว่าชาวบ้านต้องออกไปตกปลาหาหอยแต่ก็เพื่อประทังชีวิตเท่านั้น
การ ออกไปตกปลาเนี่ยส่วนใหญ่ออกไปตกแถวๆนี้ค่ะ มันก็ได้มาเล็กน้อยแค่ก็ได้แค่
ไม่สามารถนำไปขายได้ เพราะไม่มีคนซื้อ ขณะที่รายรับกลายเป็นศูนย์ แต่รายจ่ายของคนบนเกาะยังคงดำเนินต่อไป ค่าใช้จ่ายรายวัน หนี้สิน รวมถึงค่าน้ำค่าไฟที่ต้องจ่ายในอัตราแพงกว่าคนบนฝั่ง
หน่วยงานไหนที่จะ เข้ามาช่วยได้ก็อยากให้ลงมาช่วยก่อนลงมาดูก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะที่นี่เดือดร้อนจริงๆไม่มีก็คือไม่มีจริงๆมันมันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆอย่างบางคนนมลูกเนี่ยยังไม่มีเลยทำเพื่อลูกเนี่ยบางคนก็ต้องเจียดใช้บางคนก็ เหมือนกับนำกลับมาใช้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบ น่าสงสารกันมากๆอะค่ะ
ทีมข่าวติดต่อไปยังกำนันตำบลเกาะปัญญีได้รับคำตอบตรงกับชาวบ้าน ว่าที่ผ่านมายังไม่มีความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐเข้ามา ทั้งในส่วนของข้าวสารอาหารแห้ง หรือมาตรการที่ชัดเจนเรื่องค่าน้ำค่าไฟเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ซึ่งตำบลเกาะปัญญีไม่ได้มีเพียงหมู่บ้านเดียว แต่ยังมีชาวบ้านเกาะไม้ไผ่เกาะหมักน้อย รวมทั้งตำบลกว่า แปดร้อย ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบในลักษณะเดียวกัน
ชาวบ้านก็อยากได้แบบของกินอะไรข้าวสารหรือว่าปลากระป๋องอะไรอย่างนี้ข้าวสารหน้าโลไข่ไก่อย่างนี้ก็อยู่ได้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือภาระหนี้สินคือหมายถึงว่าค่าไฟฟ้าต้องจ่ายให้กับอบตแม้กระทั่งอบตลดมาสิบสามบาทมาถึงณปัจจุบันนี้
สิบ
เหลือสิบบาท แต่ชาวบ้าน ผมคิดว่าไม่มีกำลังจะจ่ายเพราะว่า
ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีตังค์เลยบอกตรงๆแม้กระทั่งนี่บอกตรงๆแม้กระทั่งว่าข้าวสารข้าวอะไรนะบางคนก็ไม่มีจริงๆนี่ยอมรับจริงๆ
ประชากรของหมู่บ้านเกาะปันหยีส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งปลายเดือนนี้จะเข้าสู่เดือนรอมฎอน หรือช่วงของการถือศีลอด ซึ่งพวกเขากังวลว่าหากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่ดีขึ้น ชาวบ้านยังไม่สามารถกลับมาทำมาหากินได้ตามปกติ และยังไม่สามารถเข้าถึงความช่วยเหลือ ความเดือดร้อนก็จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น วิลาสินีสุภรส Thai PBS รายงาน